สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ UFA เก้าสิบแปด Sport ครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผม เอ็น ซี Slot กันอีกเช่นเคยครับผมท่านผู้ชมวันนี้ Cocktail Night กันอีกแล้วนะสาวค็อกเทลค่ำคืนค็อกเทลค่าย PG ครับผมโปรโมชั่นดีๆครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เป็น Line แอดนะลอง add ไลน์ไปสอบถามได้เลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างครับผมท่านผู้ชมมีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook ไปเคอยู่ครับผมเกมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยอยากพูดกับผมอยากให้ผมปั่นให้ทักแฟนเพจสปอนเซอร์ทักแฟนเพจครับผมท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้วลุยวันนี้ อาการ สามพัน ก่อน รู้สึกว่า มันก็เล่นยากนะท่านผู้ชมนะแต่ผมก็ยังมาเล่นนะว่ามีคนขอมาครับผมขอเกมมาเยอะนะท่านผู้ชมนะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับผม ตีสองกว่าแล้ววันนี้รู้สึกว่าจะมาไหมครับผม อ้าวขาดอีกตัวหนึ่งเปล่า ถ้ามาอีกตัวนึงเราจะได้รอบเพิ่มนะท่านผู้ชมนะจะมาหรือเปล่ามาดูกันลุ้นหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหเลยไปแล้วท่านผู้ชมนะมันจะสโลว์ทำไมวะ อุ้ยสวยครับผมท่านผู้ชมนะแต่ไม่มีคู่ครับผมท่านผู้ชม แต่ตัวคูณเราเพิ่งจะได้นะมันต้องไหลยาวๆกว่านี้ครับผม มันต้องเก็บวายให้ได้เยอะๆท่านผู้ชมนะตามช่องของมันเลยนะ เพื่อที่จะปลดล็อก พิกวินไปรัวๆไปเพื่อนเอ้ยมาหน่อยเถอะ เปิดฟรีแล้วมั้งผมว่าท่านผู้ชมนะตามสไตล์มันนะ ตัว เอ ช่องแรก ไม่มา พอได้อยู่นะพอได้อยู่นะสามร้อยโอเครอบท้ายยังไงแตกไหมเลิก ไม่แตกครับผม มารอบนี้กำไรมาที่สามร้อยครับผม ต่อเลยสามพันนี่แหละเพื่อนเอ้ยมา ค่อยๆวอร์มเครื่องไปก่อนแล้วกัน วายต้องมาเยอะๆท่านผู้ชมนะวายมาบ่อยๆมาเยอะๆมาบ่อยๆนี่ work เลยครับผมโหตัว เอ ช่องแรกไม่มีครับผม ถ้ามีนะบันเทิง เอ้าสวย ตัวแพงไม่มาผมท่านผู้ชมนะไอ้จอกจอกจอกเหล้าอ่ะจอกเหล้าสีสีเขียวอ่ะ อีกห้ารอบผม เงียบเลยเปิดฟรีหมดเลยครับผม อะไรของมันวะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้เกินไปว่ะ จัดต่อที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตกเป็นละห้าสิบ เอาหน่อยเว้ย ตัวเคครับผมท่านผู้ชมนะคูณแปดไปดิ เลขสิบช่องแรกไม่มาผมก็เลขสิบช่องแรกมาจะเดือดอยู่ มามาอีก ไหลตัวคูณไปเรื่อยเพื่อน ตัวคูณตามช่องเลยนะต้องถึงช่องนี้ท่านผู้ชมผมจะโหดนะคูณสิบหกเนี่ยนะเดือดแน่นอนนะผมบอกเลยถ้ามันมานะ เงียบว่ะ จบเกม เกลือว่ะ รอบท้ายท่านผู้ชมนะเปิดสุดท้ายครับผมที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผมจะได้จะเสียลงทุกคลิปท่านผู้ชม ไปลุย โอ้เปิดฟรีขนาดนี้เอาตังค์ไปเลย ตัวคิวช่องแรก ไม่มาท่านผู้ชม เกินไปเพื่อนเอ้ย ยากจริงนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนี้นะ ผมก็ยังงงเหมือนกันว่ามันมันยากนะ อีกตัวเดียวผมไป scatter นะท่านผู้ชมมาไหมมาไหม มาไหม รอเพิ่มรอเพิ่มรอเพิ่มไม่มา อะไรครับเนี่ยซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ท่านผู้ชมเอ้ยอีกรอบปะแถม เฮ้ยเหนื่อยนะมองตรง ทำไมมันต้องเปิดฟรีก่อนวะบางทีผมก็ไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมนะชอบเปิดฟรีก่อนนะแรกๆอ่ะ อีกห้ารอบแล้วท่านผู้ชมนะเงียบกิ๊บ ผมว่าผมจะไม่เล่นเกมนี้ละพอพูดจริงๆนะใครขอมาผมบอกให้เล่นเกม <laughs> ให้ไปเล่นเองนะท่านผู้ชมนะแม่งเกลือผมท่านผู้ชมนะเกมเกลือนะ โอเคท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม